Yilmazthailand สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสินค้าจริงของชุดเกียร์รุ่น H Series กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดเกียร์ H Series ที่เราจะพาทุกคนมาดูวันนี้ จะเป็นชุดเกียร์ H Series ที่ประกอบคู่กับมอเตอร์ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ค่ะ
สวัสดีครับ เห็นสินค้าตัวจริงกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อมูลชุดเกียร์ของชุดนี้กัน H Series มีอัตราทดตั้งแต่ ห้าจุดสามสาม ถึง สี่ร้อยยี่สิบหก สามารถทำแรงบิดได้ตั้งแต่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น นิวตันเมตร ความเร็วรอบทำได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง รอบถึง สองร้อยหกสิบสาม รอบต่อนาที
พี่มาร์คคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลของชุดเกียร์นี้ต้องดูที่ไหนคะ
ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ Name plate บ่งบอกอะไรบ้าง หนึ่ง ประเภทและขนาดของชุดเกียร์ สอง Serial Number ของชุดเกียร์ สาม ขนาดกำลังของมอเตอร์ที่ใช้งานกับชุดเกียร์ สี่ อัตราทดของชุดเกียร์ ห้า ความเร็วรอบ output ของชุดเกียร์ หก ตำแหน่งการติดตั้งของชุดเกียร์ เจ็ด เบอร์น้ำมันของชุดเกียร์ แปด ปริมาณน้ำมันของชุดเกียร์ตัวนั้นๆครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูล
ครับ
ต่อมาเรามาพูดถึงข้อดีของเกียร์ H กันบ้างนะคะ ชุดเกียร์ H Series มีชุดฟันเฟืองที่ถูกออกแบบลักษณะเฉียง ช่วยให้สามารถส่งกำลังได้สูงกว่าชุดเกียร์แบบอื่นๆ ที่มีขนาดเท่ากัน เป็นประโยชน์สำคัญในการใช้งานในงานอุตสาหกรรม ที่ต้องการส่งกำลังสูง เช่น ระบบ conveyor เพื่อการขนส่ง งานระบบลอกเคนเป็นต้นค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Yilmaz ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย